สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตริย์คนเกิดปีมะโรงนะครับทำนายดวงชะตาคนเกิดปีมะโรงนะครับ ทั้งในเรื่องของดวงชะตาการงาน การเงินและความรักครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาคนเกิดปีมะโรงนะครับ ในดวงชะตาการงานครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงในช่วงวันที่ หนึ่ง จนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ไพ่สิบถ้วยจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงนั้น จะดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาการงานใดที่เคยติดขัด การงานใดที่เคยไม่สำเร็จก็จะสำเร็จนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นนะครับ จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับ รวมถึงการที่คนเกิดปีมะโรงได้พบปะพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวก็ดี หรือกับเพื่อนฝูงก็ดี จะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมาให้กับคนเกิดปีมะโรงด้วยนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยนั้นจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงครับ เรียกได้ว่าโอกาสดีๆกำลังจะเดินทางมาถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรง ใครสมัครงานไว้รองานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานครับ ไพ่สองถ้วยนั้นจะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงครับ ว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นจะได้รับความช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับการงานใดที่สะดุดหรือว่ามีอุปสรรคก็จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ จากมิตรสหายจากเพื่อนหรือจากคนรอบข้างนั่นเองครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับ เรียกได้ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้การงานของคนเกิดปีมะโรงนั้น สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ด้วยดี เพราะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ได้รับโอกาสดีๆที่เข้ามานะครับ รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานไปในทางที่ดีด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเอาใจช่วยคนเกิดปีมะโรงครับ ใครท้อใจอยู่ใครรู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องงาน นี่คือเวลาที่คุณนั้นจะลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าดวงชะตาการงานของคุณในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า เมษายนนั้น จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินนะครับ ของคนที่เกิดปีมะโรงนะครับ หรือว่าปีมังกรนั่นเองในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า เมษายนครับ มาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับไพ่เจ็ดคทาจะพูดถึงคนเกิดปีมะโรงถ้าลงมือลงแรงทำอะไรแล้วนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าจะประสบความสำเร็จประสบผลดีนะครับมีลูกฟุกลูกเฮงนะครับเรียกได้ว่าจังหวะในเรื่องของการหาเงินการทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะได้เงินมาเนี่ยก็จะดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองครับไพ่ราชินีแห่งคทานั้นจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นการเงินคล่องตัวขึ้นมีเงินเข้ามามากขึ้นมองเห็นช่องทางในการหารายได้มองเห็นโอกาสทางการเงินมากขึ้นกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังรายจ่ายที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวหรือว่าภาระ จากรายจ่ายต่างๆที่มาจากการใช้จ่ายเกินความจำเป็นนั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะโรงจะต้องระวังให้ดีในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ King of Cup หรือว่าราชาแห่งถ้วยนั้นจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนะครับว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นมีเกณฑ์ที่หาเงินเข้ามาได้มากแต่ก็จะใช้หมดไปเก็บเงินไม่อยู่นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ระวังเรื่องของการเก็บออมนะครับหามาเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะครับระวังจะไม่มีเหลือเก็บจะต้องระวังแล้วก็เน้นหนักในเรื่องของการเก็บออมให้มากเป็นพิเศษครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายรวมถึงระวังรายจ่ายที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับพวกค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดการไว้ว่าจะต้องจ่ายก็จะถึงเวลาเนี่ยช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายนนี้ก็จะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ต้องระวังให้มากครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเอาใจช่วยคนเกิดปีมะโรงครับอย่างน้อยก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาที่ว่าการเงินเนี่ยจะหมุนเวียนดีขึ้นแค่จะต้องระวังว่าจะทำยังไงที่จะเก็บเงินให้อยู่เท่านั้นเองครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับเอาใจช่วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนะครับมาดูกันซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดปีมะโรงนะครับหลายๆท่านเองที่เจอกับปัญหาความทุกข์ใจนะครับในเรื่องของ ความเสียใจต่างๆที่มาจากคนรักนะครับหรือว่าเรื่องของมือที่สามนะครับกับไพ่สามดาบนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้คนเกิดปีมะโรงครับความทุกข์ใจความไม่สบายใจในความสัมพันธ์นะครับกำลังจะ จางหายไปนะครับ The World จะพูดถึงความสุขเติมเต็มด้วยความยินดีในความสัมพันธ์ครับการฟื้นคืนในความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายนะครับดวงชะตาความรักของคุณนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับรวมถึงใครที่ เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะครับแล้วกำลังรอคอยการมาของบุตรธิดานะครับท่านก็จะได้รับข่าวดีด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีบุตรหรือมีธิดานั่นเองนะครับสำหรับใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะครับนี่คือช่วงเวลาที่ คุณและคนที่คุณชอบนั้นนะครับกำลังจะได้ลงเอยกันในความสัมพันธ์ครับเรียกได้ว่า The Wheel หรือ Wheel of Fortune นะครับก็จะพูดถึงการโคจรมาพบกันของดวงชะตาความรักสองดวงนั่นเองก็คือความรักของคุณและของคนที่คุณรักนะครับสำหรับคนโสดทั้งหลายนะครับเรียกได้ว่าใครที่เคยเจ็บช้ำมาเจ็บปวดใจกับเรื่องของความรักมาในช่วงเวลาหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่และครั้งนี้จะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับเอาละครับเอาใจช่วยในทุกๆความสัมพันธ์นะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ครับได้เวลาที่จะตื่นจากฝันร้ายแล้ว กลายเป็นนะครับสิ่งดีๆนะครับที่เข้ามาในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงครับ จบกันไปแล้วสำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ